วันนี้นะครับเราจะมาทำนายดวงชะตาของท่านด้วยรหัสลงท้ายพ.ศ.เกิดครับตำรานี้นะครับเป็นตำราของพม่าซึ่งต้องบอกว่าผมก็ได้ไปค้นหาแล้วก็ไปดูว่าเอ๊ะตำรานี้ก็น่าสนใจดีนะครับวิธีการดูง่ายๆเลยนะครับเพียงท่านเกิดพ.ศ.อะไรครับสมมุติท่านเกิดพ.ศ. 2527 ก็ดูเลขตัวท้ายก็คือเลข 7 สมมุติถ้าเกิด 2510 ก็ให้ดูเลข 0 เกิด 2494 ก็ดูเลข 4 หรือเกิด 2546 ก็ดูเลข 6 วิธีการง่ายนิดเดียวนะครับสำหรับการทำนายดวงชะตาด้วยวิธีนี้ซึ่งเป็นตำราแบบลักษณะพม่านะครับเรามาตรวจดูกันเลยครับว่าดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรสำหรับท่านที่มีปีพ.ศ.ลงท้ายด้วยเลข 1 บุคคลที่เกิดในปีนี้นะครับแบ่งออกเป็น 2 ลักษณะครับคือ 1 ลักษณะเหมือนพระเวสสันดรครับคือถ้าเป็นคนใจกว้างมีน้ำใจเป็นคนที่ชอบเสียสละจะเป็นคนที่ให้คนอื่นจนหมดเนื้อหมดตัวให้จนไม่เหลืออะไรเป็นคนใจอ่อนขี้สงสารครับใครมาขอความช่วยเหลืออะไรก็จะยอมให้เขาไปจนหมดเป็นคนที่มักถูกเอาเปรียบได้ง่ายๆต้องระมัดระวังในการคบหาคนให้ดีเพราะมักจะเป็นคนที่เห็นกงจักเป็นดอกบัวคือเป็นคนมักจะเห็นคนที่ไม่ดีเป็นคนดีมักจะเห็นคนดีเป็นคนไม่ดีนะครับตรงนี้ต้องระมัดระวังครับลักษณะที่2ครับคือจะมีลักษณะคล้ายๆเหมือนเป็นคนตนีถี่เหนียวครับทำอะไรก็อาจจะนึกถึงผลตอบแทนนึกถึงผลประโยชน์มักมองเห็นประโยชน์ของตนเองสำคัญกว่าเรื่องคนอื่นเวลาคบหาใครก็มักจะไม่มีผู้ใดให้ความจริงใจด้วยนะครับสำหรับท่านที่มีปีพ.ศ.ลงท้ายด้วยเลข2นะฮะจะเป็นคนที่พูดน้อยมักเป็นคนไม่ค่อยพูดเป็นคนเก็บความรู้สึกตรงกันข้ามครับถ้ามีลักษณะเป็นคนพูดมากผงผางก็มักจะเดือดร้อนเพราะคำพูดของตนเองนะครับเป็นคนที่มีอารมณ์โกรธรุนแรงโทสะแรงมีกำลังมากครับหากมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับใครก็จะมักจะบานปลายแบบไม่หยุดหรือหยุดได้ยากเรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่นะครับสำหรับท่านที่มีปีลงท้ายพ.ศ.ด้วยเลข3นะครับในยามเด็กมักจะมีชีวิตลำบากอยู่ไม่เป็นที่อาจจะต้องโยกย้ายเปลี่ยนที่อาศัยอยู่บ่อยๆครับถ้าบิดามารดาไม่ย้ายถิ่นฐานทำกินบ่อยก็อาจจะต้องไปย้ายพำนักกับญาติพี่น้องหรือไปพำนับกับผู้อื่นหรือแยกตัวไปพำนับเองตามหอตามอพาร์ตเมนต์อะไรอย่างเงี้ยหรือได้รับการเลี้ยงดูจากคนอื่นนะครับเมื่อยามใหญ่ก็มักจะต้องโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่เปลี่ยนงานอยู่สม่ำเสมอครับหากทำธุรกิจการค้าก็มักที่จะต้องเป็นงานที่ต้องเดินทางบ่อยๆเป็นงานค้าขายเป็นงานชีพขจรลงเท้าและก็ต้องบอกว่ามักจะมีเรื่องให้ต้องปรับเปลี่ยนธุรกิจบ่อยๆหรือระยะแรกก็อาจจะล้มเหลวในช่วงแรกๆแต่ในบั้นปลายนี้ต้องบอกว่าเจริญก้าวหน้าแน่นอนแต่ต้องระวังที่สุดคือเครือญาติพี่น้องมักฉ้อโกงกันเองเอารัดเอาเปรียบหาความเดือดร้อนมาให้แก่ตัวท่านและก็มักพึ่งพาอาศัยไม่ได้ครับแต่ต้องบอกว่าบั้นปลายนั้นชีวิตมีความสุขสมหวังดีอย่างชัดเจนทีเดียวครับสำหรับท่านที่มีปีพ.ศ.ลงท้ายด้วยเลข4นะครับมักจะเป็นคนที่รู้จักคุณคนมีความกตัญญูสูงมีจิตใจเมตตากรุณามีความเห็นอกเห็นใจคนอื่นชอบช่วยเหลือผู้อื่นโดยเฉพาะคนเจ็บคนชราที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้นะครับควรระมัดระวังตนเองเรื่องช่องท้องให้ดีนะครับอาจจะมีตำหนิไฝปานแผลเป็นหรือรอยผ่าตัดบริเวณช่องท้องนะครับสำหรับท่านที่เกิดในปีพ.ศ.ที่ลงท้ายที่เลข5ฮะมักจะเป็นคนที่ต้องทำงานหนักตลอดหรือไม่ก็ต้องมีเรื่องเหน็ดเหนื่อยใจอยู่เสมอครับมีศัตรูหรือคนที่ไม่ถูกชะตามากสักหน่อยนะครับเป็นคนทำคุณคนไม่ขึ้นครับเป็นคนรักสวยรักงามแต่งกายดี ชอบใช้ของมียี่ห้อดัง ชอบของที่ดูดีมีราคา ในบั้นปลายชีวิตครับมีโอกาสจะหันมาสนใจและศึกษาปฏิบัติธรรมในเรื่องของธรรมะอ่านหนังสือธรรมะสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมและก็มีโอกาสที่จะบรรลุธรรมได้ด้วยนะครับ กำไรหนุนดวงชะตาของกฤษคอนเฟิร์มนะครับซึ่งต้องบอกว่าภายนอกนั้นจะบรรจุราศีทั้ง 12 ราศีอยู่รอบเลยนะครับและด้านในครับก็จะมีคาถาทั้งหมด 11 บท ซึ่งคาถา 11 บทนี้นะฮะจะมีคาถาหัวใจคาถาเงินล้าน หัวใจธาตุทั้ง 4 หัวใจพญานาคคาถาเรียกจิตมนุษย์ผู้หญิงเรียกจิตมนุษย์ผู้ชายคาถาสำเร็จดังประสงค์คาถาสนองกลับรวมถึงคาถาต่างๆรวมทั้งสิ้น 11 บทเป็นกำลังราชาโชคนะครับเพื่อที่จะทำให้ทุกท่านนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญท่านไหนที่สวมใส่ก็จะมีความเป็นมงคลด้วยนะครับราคาวงละ 1,500 บาทค่าจะส่งฟรีทั่วประเทศครับสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่เบอร์ 0859743945 ท่านสามารถสแกน QR code ที่ขึ้นที่หน้าจอนี้ได้เลยหรือ inbox ในข้อความไปได้เลยนะครับ